เมื่อคืนนี้ก่อนที่จะเขาน์ดาวน์ดูไปไปโอดิโอทุกคน อยู่กับครอบครัว น่ารักมาก ดูมีความสุขมาก ผ่อนคลายจริงๆค่ะ ด้วยไม่ได้ดื่มด้วยวันนี้น้องก็เลยมาจุดพลุพี่ๆส่งไปให้ พี่ FC ส่งไปให้น่ารักจริงๆ พี่ FC ก็ส่งไปให้น้องเล่น อืม น่ารักจริงๆ คือเล่นไปกลัวไปอ่ะ ไปไปโอดิโอขี้กลัวจริงๆ ลูกสาว นางน่ารักมากอะทุกคน คนอะไรก็ไม่รู้ เออได้ยินแค่เสียงก็ก็มีแหงใจ เอาสิได้ยินแค่เสียงก็น่ารักช่วงระหว่างรอดูคอนเสิร์ตธนดล ก็มาดูไปไปโอดิโอ เมื่อคืนนี้น้องก็มาไลฟ์ให้ดู ไหนจะไลฟ์อะไรนะ สวดมนต์อีกเมื่อคืนนี้จ้าสองสามรอบอะไปไลฟ์กับแม่เบนน้องไลฟ์ก่อนจุดพลุให้ดูแล้วก็ไปสวดมนต์ข้ามปี เดี๋ยวจะทยอยลงให้ทุกคนดูแล้วเมื่อเช้านี้ก็ไลฟ์อีกดูนาง คงเหงา
ครับบ้างเล็ก
มันเล็ก
มาดู free hand มามาดูฟรีฟรีปลายก่อน ดูดูดูเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่จริงมันเนี่ย
แล้วมันเดียว
ไอฉีมาถือไอฉีมาถือใครสิไปยังครับ
ไปไปไป
เอาเอาเอาถือไว้ไอ้ No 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 ยัดยัดยัด
แล้ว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 
ยัดยัดยัด
เอา
โอ้หน่อยหน่อยแต่ยิงไง
สวยมากเลย เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก
อ๋อหมดแล้ว
เลิกแล้ว
แต่ภูบางใหญ่เมื่อกี้สวยสวยโอ้ย
เอาอีกไหม
เนี่ยสามหกเนี่ยไม่ไม่สามหกก็ได้
นี่นี่ชวนน้องเบิร์ดได้น้องไปแบบว่า
โอ้ยจูหลายแท้ข้างบ้านด่าเรายังโอ้ยไม่ใครด่าหรอกเนาะ
ไม่ได้หรอกเอาเอาไปข้างบ้านก็ได้
ไอ้วะเนี่ย
เออ
โอ้ยนี่แล้ว
เขาจูดแบบว่าสวัสดีปีใหม่เด้เขาให้มาเขาแถวป้าไว้มันก็มีคอยสะดวกหรือ
เอาเอา
มา
จนเมื่อตัวนี้ค่อยไป
เออเออเออมา
นี่เขาไปนี่บ้านเฮาบ่นี่นี่คือนี่บ้านเฮาบ่นี่ที่ที่บ้านเฮาบ่นี่เนาะ
ของบ้านเฮาเบิด
บ้านเฮาบ่นี่โอเคดูตัว
อีหยังที่มันตื่นตามตื่นตามของบ้านเฮาเบิด
เออนี่ตัว
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับทุกคน
ครับเดี๋ยวก็ น้องไปก็อยู่ดีพี่แง่
Happy New Year อยู่ดีมีแห้ง
ทำงานอะไรก็ทุกความความปรารถนาเลย
เอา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 บอกดู
เออลูกศิษย์ว่าขอให้น้องไปทุกความปรารถนาสิ่งไหนต้องการหวัดดีปีใหม่พระเจ้าช่วยอวยพร
มึงมึงมึงแรง แล้วก็ อุ้ยเรายังแลนเนาะใครสิมาแลนออกมาออกมาโอ้ยอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นเฮ้ยอะไรอยู่
เอามาที่ละ
อย่าไปไกลปะนั่นอย่าไปไกลปะนั่นออกมา
บ่บ่ฉันไปใส่บ่
เออ มันหน่อยๆเดี๋ยวมันแห้งนี่น่ะ
วะเอ๊ะ
เต็มเต็ม
สวยมากเลยนะไป ไปสวยมาก
ฮู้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  จักสิมาแอบกันยังอยู่ข้างหลังเลยเนี่ย
แอบเนี่ย
ดึกแล้วก็ไปเลยเดี๋ยวน้องเดี๋ยวให้น้องดึกเอาก็ได้
อะไรนี่
ใส่หมูตุก
หมอไป
เออ มาโอ้
เอาหมุน
โอ้น้อย
ของเหรียญเขาคือหลายเถอะเนี่ย
เอาก็ไม่เยอะอยู่ทำไม
เอาไหม
เอาอันนึงอันนึง
เออ
หรือว่าต้องสองอันเหรอ
สองอันเลย
โอ้ยยานดิ เอาถือไว้ถือไว้ถือไว้
ถือไว้
มันรูปเลยมันก็จะว่าท่านอันนี้ได้แต่มันแตกใส่มือเลยนะ ไม่แตกหรอก
ไม่แตกจะไปออกทุกทีดิ
โอ้ยเข้าใจอยู่ดีไม่แห้งสุขสันต์มาปีใหม่ไม่เป็นอะไร โยนไปได้ไหม <laughs> น้องน้องปายนี่เหมือนเดิมน้องปายนี่เหมือนเดิมก็ทำให้แต่ยังน้อยเหมือนเดิม
อ่า
เหมือนเดิมแต่ทำให้ยังน้อย
ใครย่านเว้ยใครก็ย่านเว้ยไอ้พวกสิลองมึงดิเจ้าเอาเจ้าลองมึงดู
โอ้ยมันเป็นยาก
ไอ้ของเล่นเขาคือหลายเนี่ย
ต้องยาก
โอ้ยทำไมเขาส่งครูให้ไม่ให้เราเล่นหลายคัก
คนหาคนแพ้เขาก็ส่งให้แล้ว
คือยังวันเนี่ย
นิโก้นิโก้แห้งเท่ได้เลย
วิว
อ้าวสวัสดีปีใหม่จะได้ดูเรื่องดูเรื่อง
เออ เอามาไอ้เจ้าเจ้าคือเขา เอาอย่าไปบังมือสั่น
เออโดยโดยโดยเข้าใจเข้าใจอยู่พอดูเราเข้าใจอยู่ อ้าวจะเสือแดงเหรอ เอ้าก็ว่าหยาดแตกเลยก็ว่าหยาดเอาแต่แท้
เฮ้ยคนพยานวะ
โอ้ยเยี่ยมมากโอ้ น่ารักมากเลยอีกลูกนึงอีกลูกนึงเลย
โอ้ยจะพยายามมันไหนเนี่ย
เอ้า
รับกล้องดีๆด้วย
โอ้ยจับให้ได้นะนี่ เขาขุดหมูด้วยนี่ อืม อันนี้น้องตาได้เนี่ยเออเอา ว่าจูดที่ไหนก็จูดเลย นี่เห็นจะเบิดนี่ จะไปจับหนูได้นี่ก็จะบอกเจ้าฮะ หัวขี่เข้าไปไม่เป็นบอกบักนี่
ข้างล่างข้างล่างน้อง
โอ้เป็น
มันล่มมันล่ม
เออค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆมาดี วันปีใหม่ เอาของลูกชิ้นไหม เออ
ถอยถอยถอย
แดนเดียวแดนเดียวแดนเดียว
เอ๊ะ บ่มีดอกบ่ขึ้นนะ โอ้ยน่ารักมากเลย
ชีวิตยากปะไหนเนี่ย
เอา บัดนี้
ไหนมาใกล้
มีจักอันอีก อีกอันหนึงอีกบ่ เออ เฮ็ด เฮ็ด
เอ๊ะ
เฮ็ดเอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่ไปแล้ว
มันไม่ไปมันไฟไม่ขึ้น
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว